อ่ะนะ transaction ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะนะฮะดูวันที่ 17 นะลูก วันที่ 17 เขาอาจารย์เชื่อว่าหนูอาจจะแปลคำศัพท์ได้ไม่หมดทุกตัว ถูกต้องไหมหนูจะรู้คำศัพท์เป็นบางคำถูกต้องไหมครับ แต่คำศัพท์ทางบัญชีหรืออะไรทางบัญชีเนี่ยหนูจะต้องรู้นะคะ รู้ได้เป็นบางตัวได้นะคะจะไม่ว่าอย่างนะคะ send send ตัวเนี้ยหนูก็คืออะไรลูก เวลาเราใช้โทรศัพท์เนี่ย Messenger เวลาเรากดคุยกับคนอื่น เวลาเราส่งนะครับ มันก็คือคำว่า send ถูกต้องไหมครับ ถ้าใครใช้หน้าจอเป็นภาษาอังกฤษ มันจะขึ้นคำว่า send นะคะ คือคำว่าส่งนะ send คือคำว่าส่งนะคะ บิล บิลก็ตรงตัวเลย BILL คือบิลนะครับ FAN คือ fan fan อะไรลูก แฟนตัวนี้อะไรลูกที่เราใช้อยู่ในบ้านประจำวันลูก
พัดลมค่ะ
คือพัดลมนะครับ แฟนตัวนี้คือพัดลมนะครับ repair repair ตัวนี้แปลว่าซ่อมนะลูก ซ่อมนะคะ repair ตัวนี้แปลว่าซ่อมนะครับนะฮะ service คือบริการนะคะ service service ตัวนี้คือคำว่าอะไรลูก บริอะไรลูก บริการนะครับ service คือคำว่าบริการนะคะนะฮะ Miss บริการจำนวนเงิน 36,000นะคะ Miss B Miss B คือนางสาวนะครับ Miss คือนางสาว นางสาว B นะครับนะดังนั้นเวลาเราเห็นอย่างนี้ เราแปลคำศัพท์ได้ตรง เราแปลคำศัพท์ได้เป็นบางคำเราพอเดาได้ไหมลูก พอเดาได้ไหมครับ มีใครเดาได้ไหมลูกว่าคืออะไร ไหนไหนเราหนูลองบอกอาจารย์ซิว่ามันคืออะไร
คือส่งบิลเรียกเก็บเงินค่าบริการซ่อมพัดลมค่ะ
นะคะ คือส่งบิลเรียกเก็บเงินค่าบริการซ่อมพัดลม หรือเรียกง่ายว่า ส่งบิลค่าซ่อม ค่าบริการซ่อมพัดลม ให้กับใครนางสาว B คือสรุปง่ายๆว่า ส่งบิล ค่าบริการ ซ่อม พัดลม ให้นางสาว B จำนวนเงินเท่าไหร่จำนวนเงิน 36,000นะครับนะฮะเรียกง่ายว่า the entrepreneur นะฮะ the entrepreneur send a bill of fan repair service with 2,000 T6 นะฮะ T6 cent นะคะ บาท to Miss B นะครับ นะหรือเราก็แปลกันง่ายๆตรงตัวคือส่งบิลค่าบริการซ่อมพัดลมให้กับนางสาวบีจำนวน 36,000 บาท 36,000 บาทนะครับ นะ อ่ะเราก็มาลงบัญชี แทนเหมือนเดิมนะครับ ลงบัญชีวันที่ 17ส่งบิลเรียกเก็บเงินให้นางสาวบีแสดงว่าถ้าเราส่งบิลไปเรามีลูกหนี้มีลูก
มีค่ะ
ส่งบิลเรามีลูกหนี้ลูกหนี้เพิ่มหรือลูกหนี้ลดลง
ค่ะ
เรามีลูกหนี้แสดงว่าลูกหนี้ เพิ่มถูกต้องไหมครับลูกหนี้เพิ่มเนาะลูกหนี้อยู่เดบิตไอ้ลูกหนี้เป็นอะไรลูกเป็นสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของหรือรายได้ค่าใช้จ่าย
สินทรัพย์ค่ะ
ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์นะครับก็คือมีสินทรัพย์เพิ่มนะครับสินทรัพย์เพิ่มนะแล้วเราส่งบิลไปค่าอะไรค่าบริการค่าบริการแสดงว่าเรามีรายได้ไหมลูก
มีค่ะ
เรามีรายได้รายได้เพิ่มหรือรายได้ลดลูก
เพิ่มค่ะ
รายได้เพิ่มนะครับเก่งมากเลยนะรายได้เพิ่มดังนั้นลูกหนี้เพิ่มอยู่ฝั่งเดบิตหรือฝั่งเครดิตลูก
เดบิตค่ะ
อยู่ฝั่งเดบิตนะลูกหนี้เพิ่มภาษาอังกฤษว่าไง account อะไรลูก account นะ account receivable นะฮะ R E C E I นะคะ receivable นะ account receivable นะคะตัวนี้นะคะคือลูกอะไรลูก ลูกหนี้นะครับลูกหนี้นะ ฮะ ต่อมา รายได้ภาษาอังกฤษรายได้ภาษาอังกฤษคือ revenue นะฮะ revenue ถ้าเป็นบริการก็เราก็ต้องเติมอะไรเข้าไปลูก บริการเติมอะไรเข้าไป เซอร์อะไรลูก
เซอร์วิสค่ะ
service แล้วต่อด้วยคำว่า revenue นะครับ S E R V I C E นะคะ service นะแล้วก็ตามด้วยคำว่า revenue นะครับ นะก็เลยกลายเป็นว่า service revenue คือรายได้ค่าบริการนะคะ จำนวนเงินเท่าไหร่ 36,000 ถูกต้องไหมครับ นะฮะ 36,000นะครับตัวนี้นะ นะฮะ ต่อมา นะฮะต่อมาตัวนี้ debit of 2,000 นะคะ 2,000 บาท are repaid นะฮะ are repaid by Miss U นะ repaid ตัวนี้แปลว่าชำระนะลูก ชำระนะครับมันจะมี2ตัวถ้าเป็น repaid คือ ชำระ เงินนะฮะ กับคำว่าเพศ แปลว่าจ่ายนะครับ นะแปลว่าเพศแปลว่าจ่าย นะครับ repay แปลว่า re ตัวนี้ถ้ามี re คือคำว่า ชำระนะฮะแต่ถ้าไม่มี re ด้านหน้า จะเป็นคำว่าจ่ายนะครับเหมือนกับคำว่า เหมือนกับคำเมื่อกี้นี้เลย ไม่เหมือนสิขอโทษนะมันจะเหมือนกับ repair repair แปลว่าซ่อมนะครับ repair แปลว่าซ่อมเนาะ นะแสดงว่าถ้าเจอคำนี้ว่า repay แปลว่าชำระ by by คือโดยถูกต้องไหมครับ by คือโดยโดยใคร Miss B ก็คือนางสาวนะครับนางสาว B นะครับแสดงว่าชำระเงินโดยนะครับนางสาว B ชำระเงินโดยใครนางสาว B จำนวนเงินเท่าไหร่ลูก
สาม
30,000นะครับก็คือเรียกง่ายว่าชำระเงินจำนวน 30,000 โดยใครโดยนางสาว B นะโดยนางสาว B จากข้อเมื่อกี้นี้นางสาว B เป็นอะไรเป็นลูกหนี้อยู่ถูกต้องไหมครับ ถ้านางสาว B เป็นลูกหนี้อยู่ถ้านางสาว B เป็นลูกหนี้อยู่แล้วนางสาว B เนี่ยนำเงินมาชำระลูกหนี้จะลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นลูก
ลดลงค่ะ
ลูกหนี้ลดลงนะครับ อาจารย์ขอใช้คำว่าย่อแล้วกัน ไม่ได้ดิเดี๋ยวมันเหมือนกัน ลูกหนี้ ลดลงนะครับลูกหนี้ลดลง ลูกหนี้ลดลงนะครับนะแล้วเงินสดเราเพิ่มขึ้นหรือลดลงลูก
เพิ่มขึ้นค่ะ
เงินสดเพิ่มขึ้นนะครับ เงินสดเพิ่มขึ้นทั้งสองตัวนี้เป็นสินทรัพย์หรือว่าอะไรลูก
สินทรัพย์ค่ะ
ฮัลโหลว่าไงพี่ โอเคโอเค อ่ะนะคะแสดงว่าเป็นสินทรัพย์ทั้งคู่เลยถูกต้องไหมครับ นะคะเป็นสินทรัพย์ ทั้งคู่เลยนะครับก็อยู่ว่าเป็นสินทรัพย์ลดกับสินทรัพย์เพิ่มถูกต้องไหมครับถ้าสินทรัพย์เพิ่มเราอยู่ฝั่งไหนฝั่งเดบิตหรือฝั่งเครดิตลูก
เดบิตค่ะ
อยู่ฝั่ง เดบิตนะคะอยู่ฝั่งเดบิตนะครับ ก็คือคำว่าอะไร cash ถูกต้องไหมครับคือเงินสดนะครับคือเงินสดนะ แล้วฝั่งเครดิตล่ะลูกฝั่งเครดิต ก็จะลดลงคือคำว่าอะไร ลูกอะไรลูก
ค่ะ
ลูกหนี้นะคะคือคำว่า ลูกหนี้นะครับก็จะใช้คำว่า account receivable นะคะ receivable นะฮะ account receivable นั่นเองนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่ลูก
30,000ค่ะ
30,000นะครับ นะ เก่งมากเลยนะฮะ ต่อมา มาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้คำนี้ก่อน อันนี้นะครับ คำนี้นะ the revenue นะฮะ a cash a cash cash แปลว่าอะไรลูก
เงินสดค่ะ
เงินสดนะครับ นะ เงินสดนะครับเนี่ยคำศัพท์พวกนี้บางตัวเราไม่รู้เนาะเราจะรู้เป็นบางคำถูกต้องไหมครับเราก็หา keyword เลยอย่างเช่น cash cash เป็นเงินสดนะฮะ cash เป็นเงินสด นะ ตัวนี้รู้ไหมลูก loan loan
เงินกู้ยืมป่ะคะ
มันออกเสียงคำว่า loan นะคะ loan คือเงินกู้นะครับ เงินกู้นะ หรือง่ายว่ากู้เงินกู้ยืมนั่นเองนะครับอ่านคำว่า loan นะคะ loan นะ แสดงว่าคนนี้เขาทำอะไรลูกถ้าเรารู้คำศัพท์แค่2ตัวเราก็สามารถแปลได้ไหม เราก็สามารถแปลได้นะลูกโดยที่เรารู้ว่าอะไรเขาทำไมกู้ยืมเงินถูกไหมกู้ยืมเงินจากใคร กรุงศรีแบงค์แบงค์คืออะไรธนาคารใช่ไหมลูก นะฮะธนาคารนะครับกรุงไทยนะกรุงไทยแสดงว่าเขากู้ยืมเงินจากธนาคารอะไรลูก
ไทยค่ะ
กรุงไทยนะครับกู้ยืมเงินจากธนาคารกรุงไทยเป็นจำนวนเงิน 90,000 บาทนั่นเองนะครับจำนวนเงิน 90,000 บาทนะครับ แสดงว่าถ้าเขาไปกู้มาอะไรเขาเพิ่มขึ้นลูก
หนี้สินค่ะ
เจ้าหนี้
หนี้สินเพิ่มขึ้นหรือที่เรียกว่าอะไร หรือที่เรียกว่า เงินกู้ยืมนะคะหรือเรียกว่าเงินกู้ยืมเงินกู้ยืมอยู่ในหมวดหนี้สินที่เป็น L liability นะฮะที่เป็น L liability ดังนั้น L เพิ่มขึ้นถูกต้องไหมครับ L เพิ่มขึ้นแล้วเงินสดเราเพิ่มไหมครับเวลาเราไปกู้เข้ามา เราได้เงินสดมาไหมครับ
เพิ่มค่ะ
เงินสดก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเงินสดก็เพิ่มขึ้นดังนั้นด้านเดบิตเราจะใส่คำว่าอะไรลูก เดบิตเราใส่คำว่าอะไร ใส่คำว่าเงินสดไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใส่คำว่าเงินสดเงินสดภาษาอังกฤษคือคำว่า cash ถูกต้องไหมครับ cash นะ แล้วเงินกู้ยืมเงินกู้ยืมคืออะไร หนี้สินเพิ่มขึ้นคือคำว่า loan ถูกต้องไหมครับ loan นะครับ L O A N นะครับ loan นะฮะคือหนี้คือเงินอะไร เงิน
กู้ยืม
กู้ยืมนะครับอันนี้ก็เป็นรายเงินสดนั่นเองนะครับจำนวน 90,000 บาทนะครับ